สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนพฤษภาคมกันสำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีอะไร คุณสามารถเลื่อนลงไปเช็คได้ที่ description box ข้างล่างได้เลยเนาะ โดยรวมแล้วเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งสำหรับความมั่นคงสำหรับความชัดเจนสำหรับเป้าหมายนะคะ อย่างในเรื่องการงานเนี่ยที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกรกฎคุณค่อนข้างอยู่กับความไม่มั่นใจ มันมีความรู้สึกที่ว่า คุณเนี่ยเหมือนกับต่อสู้กับเสียงในใจของตัวเองหนักมากเลยอะ่ะ มันมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่คุณเนี่ยมีแต่คุณไม่สามารถที่จะแสดงออกมาให้ใครเห็นได้ ตัวของคุณเป็นเหมือนคนสองบุคลิก บุคลิกแรกคือบุคลิกที่คุณเนี่ยโชว์ให้คนภายนอกเห็น คุณโชว์ให้คนภายนอกเห็นว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความ tough มีความแข็งแกร่ง มีความเด็ดขาด มีความที่แบบสามารถควบคุมคนอื่นได้ สามารถควบคุมงานของตัวเองได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ กับอีกคนหนึ่งที่คุณโชว์ให้กับตัวเองเห็นเท่านั้นน่ะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ เป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แล้วก็บางทีก็เป็นคนที่เหมือนกับพารานอยเก่งนะคะ บางทีเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยมากังวลละ มันก็เลยทำให้บางทีมันมีความขัดแย้งกันในตัวเนาะ คนแรกคือเป็นคนที่แบบ tough ไม่แคร์ใครไม่สนใจทุกอย่าง ฉันเป็นคนกำหนด ส่วนอีกคนนึงคือเป็นคนที่เหมือนกับ โห มันเหมือน เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดี เราไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีดีพอแล้วหรือยัง มันมีความไม่มั่นใจในตัวเอง มันมีความ คิดที่ว่าตัวเองดีไม่พออยู่ตลอด มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน clash กันในเรื่องของ บุคลิก ในเรื่องของความต้องการนะคะ มันก็เลยทำให้ในหลาย ๆ ครั้งในชีวิตของคุณเนี่ยมันพลาดโอกาสดีๆนะ เพราะด้วยความที่คุณเหมือนมีคนสองคนอยู่ในตัว และเสียงสองเสียงเนี่ยมันคอยต่อสู้กัน ต่อให้คุณเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่บางทีไอเสียงที่มันเซนซิทีฟ เสียงที่มันอ่อนไหวมากๆตรงเนี้ย มันเอาชนะความเข้มแข็งไปได้ คุณเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ แต่ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยที่คุณทิ้งโอกาสไป เพราะคำว่าความกลัว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกที่ว่าเราไม่อยากเดินออกไปจาก comfort zone ของตัวเอง เราไม่อยากเดินออกไปจากสิ่งที่ตัวเองรู้อะ เรากลัวที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ หรือว่าเรารู้ไม่พอในเรื่องที่เราต้องไปเผชิญ มันก็เลยทำให้คุณบอกลาโอกาสดีๆมาค่อนข้างเยอะ แล้วตัวเองเนี่ยก็กลับมาเสียใจทีหลัง เพราะเรารู้แหละว่า ความจริงเราสามารถคว้าโอกาสเหล่านี้มาได้นะ แต่เราไม่ยอมคว้าเองนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวของคุณจะมีความชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเราอยู่กับความทุกข์มานานด้วยแหละ มันเหมือนกับเราจมอยู่กับความรู้สึกไม่มั่นใจ เราจมอยู่กับความรู้สึกที่ว่าฉันไม่ดีพออย่างเงี้ยมาพอสมควร จนทำให้วันหนึ่งมันก็มีการตกตะกอนความคิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เราจะมานั่งกังวลแบบเนี้ยไม่ได้ละ มันเสียเวลาในชีวิต ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่เราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างละ ต่อให้เราเนี่ยจะกลัวมากแค่ไหน ต่อให้เราเองอาจจะไม่ได้มีความรู้กับเรื่องที่เราจะต้องไปทำแหละ แต่เราก็พร้อมนะที่จะเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ มันเป็น mindset แบบใหม่ที่อยู่ไม่อยู่มันป๊อปขึ้นมาในหัวของคุณ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเดินออกมาจากกรอบที่คุณเคยล้อมตัวเองเอาไว้นะคะในเดือนนี้เนี่ยเรามองว่ามันกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณ แล้วมันก็เหมือนกับด้วยความที่คุณเนี่ยค่อยๆเริ่มเปิดใจให้ตัวเองได้ไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ มันอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะ เพราะด้วยความที่คุณเปิดใจและโอกาสเข้ามาทันทีทันใดอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณน่ะ มีการแบบลองกับมัน ลองกับโอกาสที่เข้ามา แล้วมันก็อาจจะมีการล้มลุกคลุกคลานอยู่บ้างแหละ เพราะมันมีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา คือเราเองอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ ต้องไปเรียนรู้ใหม่ เจอกับคนใหม่ๆที่เราไม่รู้จัก เราไม่เคยทำงาน ต้องมานั่งจูนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันมีอนาคตที่รอคุณอยู่ มันมีความมั่นคงบางอย่างที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า และคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้เนี่ย มันจะเห็นผล มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเริ่มค่อยๆ build up ความมั่นใจขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่อยากที่จะให้คุณเนี่ยพยายามเชื่อในตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าให้ความกลัว อย่าให้ความรู้สึกที่ว่า เอ้ย เราไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย มันมาฉุดรั้งคุณเอาไว้ ทุกวันนี้คุณเดินมาได้ไกลมากแล้วในชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่มันจะสามารถฉุดรั้งคุณได้มากกว่าตัวของคุณเองเนาะ ความคิดของเรานั่นแหละที่จะเป็นตัวที่ทำให้ เราเนี่ยไม่เดินไปไหนอะนะ เพราะหลายๆครั้งอย่างที่บอกคือคุณมีความสามารถ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอะ แล้วโอกาสดีๆมันยื่นเข้ามาให้กับคุณแล้ว เพียงแต่ว่าตัวของเราเองเนี่ยแหละที่ไม่กล้าที่จะรับโอกาสเหล่านั้นนะคะ ขอแค่เราไม่กลัว โอกาสมันก็ไม่หนีไปไหนหรอกเนาะ ส่วนคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ แล้วกำลังรอการติดต่อ ข่าวดีมาแล้วนะ กำลังจะได้รับการติดต่อนะคะ ยิ่งถ้าสมมติต้องไปทำงานร่วมกันกับคนในหมู่มากอะ โอ้โห เป็นโอกาสดีๆเลยอะ คุณจะได้ข่าวดี จะได้การติดต่อที่แบบ น่าจะได้ offer งานเลยบางคนอะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างที่เรารอคอยเลย ส่วนในเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้เนี่ย เรื่องการเงินดีเลยนะ มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้นจากที่ตอนช่วงเวลาก่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็รู้สึกว่าเครียดนะ เพราะว่ามีรายจ่ายเข้ามา มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วมีการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณเนี่ยมันล่อแร่ล่อแร่พอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าพอมาในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแบบลับๆ เป็นเงินที่มีคนบางคนน่ะที่เขารู้สึกว่าเขาห่วงใยเขาแคร์ในตัวคุณมากๆ และเขาอยากที่จะดูแลคุณดีๆ คนคนนี้เนี่ยสามารถเป็น ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่คุณน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ที่เขารู้สึกว่า เป็นห่วงคุณจังเลยอ่ะ รู้สึกอยากดูแลคุณให้ดี ก็เลยมีการให้ในเรื่องของการเงิน ให้ในเรื่องของทรัพย์สิน หรือว่าจะเป็นสิ่งของก็ได้ สิ่งของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยมาให้เรา แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เดือนนี้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดเลยอ่ะ มีแต่แบบเรื่องโชคลาภ มีแต่คนให้ของ มีแต่คนให้เงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมติทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต้องดีลกับต่างประเทศเยอะๆเนี่ย โห ช่วงนี้ดีเลยอะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จ มีคนให้ความสนใจคุณค่อนข้างเยอะ หรือถ้าสมมติมีธุรกิจที่เหมือนแบบขายของอะไรอย่างเงี้ย ออนไลน์นะ โอ้โห จะมีออเดอร์เข้ามาจนคุณรู้สึกว่าแบบรับไม่ทันน่ะ มีคนแย่งกันอยากที่จะซื้อของของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย ได้เงินแล้วคุณเองอาจจะมีการมองละว่า เอ๊ะ เราจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี หรือว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรดี มีการคิดที่อยากที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็อยากให้พยายามใช้สติให้มากๆ และพยายามคิดให้แบบเคลียร์ พยายามเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง และอย่างที่บอกคืออย่าให้ความกลัวมาฉุดรั้งคุณเอาไว้ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าหรือว่าไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับพัฒนาตัวเองเนาะ ต่อยอดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เพราะมีความกลัว อย่าให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดนะคะ คนโสดต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย คุณเองอะเหมือนกับค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆเลยกับการใช้ชีวิตส่วนตัว มีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณแคร์กับในเรื่องอื่นๆมากกว่าในเรื่องของความรัก มันเหมือนกับตัวของคุณเองอะค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากเลยอะในช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาถ้าสมมติไม่ดี คุณก็พร้อมที่จะตัด คุณก็พร้อมที่จะทิ้งเขาไว้ข้างหลังเลย คุณเนี่ยอยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ 1 ชัดเจน 2 มีความมั่นคง 3 เห็นอนาคตร่วมกัน ถ้าคนที่เข้ามาเขาไม่มี potential ให้เราเห็นว่าเขาสามารถให้ 3 สิ่งเหล่านี้ได้ ตัวของคุณก็คิดว่าอยู่คนเดียวไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แฮปปี้ ขอแค่มีเงิน ขอแค่มีความสำเร็จ ฉันอยู่ได้แล้วนะคะ แต่จะบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามานะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุได้ทุกธาตุเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ หรือว่าธาตุลมได้หมดเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยสามารถเข้ามาได้จากการทำงานร่วมกัน หรือว่ารู้จักกันจากสื่อออนไลน์ก็ได้นะเขาเหมือนแอบมองคุณมานานพอสมควรแล้วมีความสนใจให้กับคุณมากๆเลย บางคนเนี่ยแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่องแบบตัวต่อตัว ถ้าสมมติเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ มองว่าคุณทำอะไรอยู่ หรือว่าคุณอยู่กับใคร คุณสนิทกับใครอะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าสมมติว่าส่องจากสื่อออนไลน์ เขาก็เหมือนรู้ว่าคุณคุยกับใครบ้าง แล้วก็แอบไปส่องเพื่อนคุณ ส่อง connection ของคุณ อยากรู้อยากเห็นในเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาค่อนข้างเป็นคน emotional นะ คือเป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่าย แล้วก็ค่อนข้างมีหลายอารมณ์อยู่ในคนเดียวกัน บางทีอย่างเงี้ย เขาก็ต้องการความสนใจจากคุณนะคะ ต่อให้คุณเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเขาเลยก็ได้นะ แต่เขารู้สึกว่าอยากทำยังไงก็ได้อะให้คุณมองเขาบ้าง เขาอะชอบคุณมากๆเลยอะ คนคนนี้มีความรู้สึกดีให้กับคุณ มีความรู้สึก คือไม่สามารถใช้แค่คำว่ารู้สึกดีได้นะ ต้องบอกว่าเขาอะรู้สึกว่ามันมี deep connection มันมีสายสัมพันธ์บางอย่างระหว่างคุณและเขาที่มันเชื่อมถึงกันน่ะ แล้วเขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณตั้งแต่เจอนะคะ เขาไม่สามารถตัดคุณได้อะ ไม่รู้ทำไมคุณอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ หลายๆครั้งอะอดไม่ได้นะ คนคนนี้มาส่องคุณตลอด อยากรู้อยากเห็น อยากเห็นความเป็นไปของคุณนะคะ เขาอะรู้สึกว่าตัวเขายังอยู่ห่างจากคุณมากๆ เขายังไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ เขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ แต่ในวันนี้เหมือนกับเขายังไม่มีความกล้ามากพอที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะเขารู้สึกว่าตัวของเขาเองอะอาจจะไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่คุณเนี่ยให้ความสนใจหรือกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ ซึ่งมันก็เป็นความจริงแหละ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ให้ความสนใจในตัวคุณ จากไพ่แล้วนะคะ มีใครหลายๆคนที่เขาให้ความสนใจคุณอยู่ในตอนนี้ เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกแบบชัดเจนว่า เอ้ย สนใจอยู่นะ บางคนอาจจะมีเพราะว่าเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคนในที่ทำงานของคุณน่ะ แล้วเขารู้สึกว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะคะ ที่เขารู้สึกว่าต่อให้สนใจคุณมากแค่ไหน แต่เขาไม่สามารถแสดงมันออกมาได้ความรู้สึกของเขา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแสดงความรู้สึกของเขาออกมา นั่นแสดงว่ามันจะมีบุคคลที่3 บุคคลที่4 บุคคลที่5 ยังไงก็ต้องเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแน่ๆ มันก็เลยทำให้ตอนเนี้ย คือเขาอะได้แต่มองได้แต่ส่อง ได้แต่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ไม่สามารถที่จะ take action ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณได้มากกว่านี้ เป็นช่วงเวลาที่คนโสดเนี่ยเหมือนกับ คุณเองอะตั้งดาบด้วยแหละ ตั้งดาบให้ทุกคนรู้ ขีดเส้นแบบชัดเจนมากๆเลยว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ฉันไม่ได้ต้องการใครนะคะ คุณเองถ้าสมมติว่าตอนนี้รู้สึกเหงา อยากจะมีใครจริงๆนะ ต้องพยายามลดกำแพงที่เรามี ลงบ้างนะคะ เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามาทำความรู้จักเราบ้าง พยายามที่จะมีด้านที่มันอ่อนโยนมากขึ้นกว่านี้ อย่าแสดงแบบอาการที่ว่าพร้อมที่จะ friend zone ทุกคน พร้อมที่จะให้คนอื่นไปอยู่แบบว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะ เป็นคนรู้จักกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าเพิ่งไปตั้งอย่างนั้นเลย คืออยากให้พยายามทำความรู้จักกับคนหลายๆคนก่อนนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยจะได้เจอคนที่ถูกใจแน่ๆ เพราะมีคนที่เขากำลังมองคุณอยู่ เพียงแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าจริงๆที่จะเข้ามา อาจจะต้องรอเวลาหรือตัวของคุณเองอะต้องมีการที่เปิดโอกาสให้เขามากกว่านี้ แล้วเขาเนี่ย น่าจะ มีความรู้สึกว่า เขาต้องกล้ามากกว่านี้เหมือนกันน่ะ ถึงจะสามารถเข้ามาได้ แต่อย่างแรกเลยอะคือที่สำคัญที่สุด คุณเองต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่านี้ แล้วคนหลายๆคน คนดีที่เราแบบอาจจะรอคอยมาโดยตลอด เขาถึงจะสามารถเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็น adjustment เนี่ยคนโสดต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ต้องมีการลดกำแพงลงบ้าง ถ้าเราอยากที่จะเปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนได้เข้ามาทำความรู้จักกับเรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับถ้าสมมติเราไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราไม่เดินต่อไปข้างหน้า ไม่ลดกำแพงอ่ะ มันก็ทำให้คนหลายๆคนอ่ะไม่กล้าเข้าหาเรา เพราะอาจจะด้วยลักษณะนิสัยที่เราแสดงให้คนภายนอกเห็นนะ อย่างที่เราบอกคือดูภายนอกคุณดูเป็นคนดุๆ คุณดูเป็นคนแบบ tough ดูเป็นคนเข้าถึงยาก มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณ เขากลัวว่าถ้าสมมติเข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณไม่พอใจ มันอาจจะเป็นการจบลงของความสัมพันธ์ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าตัวของคุณเนี่ยจะสามารถที่จะเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มากแค่ไหน Past life relationship คนที่เข้ามาเนี่ย อย่างที่เราบอกว่าเขารู้สึกถึง deep connection กับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นคนที่คุณเนี่ยเคยเจอมาก่อนได้นะ เป็นการเจอกันแบบในอดีตชาตินะคะ แล้วพอมาเจอกันในชาตินี้เนี่ย เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้ดูมีอะไรที่ดึงดูดเขามากๆเลย แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ทำให้เขาใจเต้นแรง เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีด้วยตั้งแต่แรกเจอ เป็นเรื่องที่น่าแปลก เขาเองก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ รู้สึกกับคุณอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน Healing Family Issues ในหลายๆคนเนี่ย คุณอาจจะเคยเจอกับเรื่องของครอบครัว นะคะ มีประวัติครอบครัวที่ไม่ได้สวยงามมากนัก มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความกลัว มีการตั้งการ์ดกับความรักของตัวเองในอนาคต คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอกับความเจ็บปวด คุณไม่อยากที่จะเจอกับความผิดหวังเหมือนที่คุณเคยเจอมาในอดีตของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นในตอนเด็กๆก็ได้ สิ่งที่ครอบครัวของคุณทำกับคุณ ทำให้คุณรู้สึกมันส่งผลกับการที่ตัวของคุณจะมีความรักในปัจจุบัน ไพ่อยากที่จะบอกนะว่าให้คุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ เชื่อมั่นในเรื่องของจังหวะเวลา แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของจักรวาลนะคะ เพราะจักรวาลเนี่ยเขาพยายามที่จะส่งคนดีๆเข้ามา เพียงแต่ว่าบางทีคนดีๆก็ต้องใช้เวลา เพราะเรื่องตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคชะตาด้วยเหมือนกันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึงเวลาของเรา จักรวาลเขาจะส่งคนที่ใช่เข้ามาเองนะ แต่ว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าเราเองก็ต้องเปิดใจแล้วก็เปิดรับ เพื่อให้คนดีๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ ออกแนวเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีความนิ่งอยู่นะ แต่ภายใต้ความนิ่งเนี่ย มันมีเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุเกิดขึ้น คุณสองคนน่ะมี personality ที่ต่างกันมากๆเลย คนหนึ่งอ่ะมีความ sensitive มีความรู้สึกว่าความรักอ่ะมันคือการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำหรือว่าคำพูด มันต้องมีการแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฉันรักเธอนะ ฉันแคร์เธอนะ ฉันห่วงใยในตัวเธอนะ แต่กับอีกคนหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าคำพูดหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นเท่าการกระทำ เขามีความเชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า เขารู้สึกว่า ความรักความห่วงใยอ่ะมันควรที่จะแสดงออกมาในด้านของการกระทำให้ดูที่การกระทำสิคำพูดอ่ะคนทุกคนสามารถใช้คำพูดสวยหรู คนทุกคนสามารถที่จะพูดออกมาได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างเช่นเราสามารถที่จะบอกรักคนหลายๆคนได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องรักคนเหล่านั้น แต่การกระทำอ่ะมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า เอ๊ะ เนี่ยเรารักเราใส่ใจเราห่วงใยจริงๆ ด้วยความที่มันมี mindset ที่ต่างกันมากๆเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้บางทีการที่ พอมาคบกันแล้ว พอมาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น เพราะ เราไม่ได้เข้าใจถึงความคิดของคนรัก และคนรักก็ไม่ได้เข้าใจถึงความคิดของเราอย่างแท้จริง คนรักของเราเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวของเราเองที่รู้สึกว่าพอมันทะเลาะกันมากๆเข้าอ่ะ เราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองละว่า เอ้ย เนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เรา ยังแฮปปี้อยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ไหม มันเป็นคำถามที่บางทีอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองมากๆ แล้วก็พยายามที่จะยืดยื้อกันมาพอสมควรนะคะ เรามองว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร และสิ่งที่คนรักต้องการคืออะไร ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนกับไม่สามารถคุยกันได้อะเพราะคุยกันทะเลาะทุกที อยากให้คุณรู้เอาไว้นะคะว่าสถานการณ์อะมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ ต้องผ่านช่วงเวลาที่มันมีการทะเลาะกันที่แบบเห็นไม่ตรงกันมาก่อน มันจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแน่นอนตรงเนี้ย แล้วมันจะส่งผลเอฟเฟกต์กับความรู้สึกของคุณมากๆ มันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าอยากหันหลังให้กับคนรักแล้วอะรู้สึกว่ามองไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เหมือนกับพอแยกกันอยู่แล้ว ทุกอย่างมันโฟลว์ดีกว่า เราสามารถที่จะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆได้มากกว่า แต่พอเราห่างกันไป เราก็ดันคิดถึงกันอีก เพราะลึกๆในใจคุณสองคนก็ยังรักกันมากๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ พอคนสองคนอารมณ์เย็นกันทั้งคู่ แล้วคุณได้มาคิดจริงๆว่าความจริงแล้วอะปัญหาที่เรามีอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นทำให้เราอยากที่จะเลิกกับคนคนนี้ แล้วพอได้นั่งคิดได้นั่งตกตะกอนกับตัวเองอะมันจะมีการกลับหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ เพราะ คุณเองก็ยังมองเห็นอนาคตกับคนคนนี้อยู่อะแล้วตัวคนรักของคุณเขาก็ยังมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ในอนาคตอยู่ใน plan ของเขาอยู่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะเหมือนกับจะได้มา clear the air คือจะได้มาปรับความเข้าใจกัน จะได้มาคุยกันว่าตกลงแล้วอะเราสามารถที่จะมาเจอกันครึ่งทางได้ตรงไหน อย่างถ้าสมมติว่าตัวของคุณรู้สึกว่าคนรักอะขาดในเรื่องของการแสดงออกความรัก ในด้านของการพูด ในด้านของการแสดงออกนะ คุณเองก็อาจจะมีการบอกเขาไปตรงๆเลยว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่า คุณเนี่ยพูดออกมาว่า อยากให้มีอะไรหวานๆมากหน่อย สามารถทำให้ได้ไหม คนรักก็จะได้รู้ว่าเนี่ยเวลาเนี้ยคุณต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่าง คุณต้องการให้เขา take action มากขึ้น คือ มันจะต้องมีการที่แบบมีการคุยกันอะว่าเราจะเจอกันครึ่งทางได้ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วมันจะทำให้สถานการณ์มันค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงมากขึ้น ตรงเนี้ยถ้าสมมติคุณทะเลาะกันอยู่ในช่วงนี้ ขอให้จำเอาไว้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงปูทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ขอให้คุณนะคะ เชื่อในตัวของคนรัก เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองให้มากๆนะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณสองคนยังไงก็จะได้กลับมาคุยกัน เพราะมันยังมีความรักมันยังมีความห่วงใยระหว่างคุณสองคนอยู่ ยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาด การทะเลาะกันครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนการทะเลาะเพื่อที่ จะทำให้คุณสองคนปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยนะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า ไพ่ใบแรกนะคะ Twin Flame ขึ้นมาใบแรกก็เข้ามา confirm เลยนะคะว่าคุณสองคนเนี่ยมี connection กันเป็น Twin Flame กันนะคะ ถึงว่าแม้ทำยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ ต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหน คุณสองคนเนี่ยมีในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งขาด คุณเข้ามาเพื่อเติมเต็มกันและกัน ฝ่ายหนึ่งก็อย่างที่บอกเห็นไหมเป็นคนที่แข็งๆแสดงออกอะไรไม่เก่งหรอก ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคนที่เหมือนกับแสดงออกเก่งมากๆเลยนะคะ โรแมนติกมากๆ มันก็เลยมาเติมเต็มทำให้คุณสองคนเนี่ยมีความ complete มากขึ้น Unrequited love ด้วยความที่มีฝ่ายหนึ่งอะที่เขาไม่ค่อยแสดงออกเลย มันก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าความรักเนี่ยมันถึงทางตัน หรือว่าเราไม่ดีพอ หรือว่าเขาไม่รักเราแล้ว มันเกิดเป็นคำถาม เป็นความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณสองคนเนี่ยมีการทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ เพราะความน้อยเนื้อต่ำใจตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม บอกได้เลยนะว่าเขารักคุณมาก ความรักของเขาอ่ะมันคือการแสดงออกมาจากการกระทำ จากการดูแล จากการเอาคุณน่ะรวมไว้ในแผนการอนาคตของเขาทุกๆอย่างนะคะ แต่เขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลย เป็นคนที่แสดงออกไม่เก่ง ไม่ใช่คนหวาน ไม่ใช่คนที่ sugar coat อ่ะ เขาเป็นคนที่รู้สึกยังไงก็แสดงออกมา นานๆนานๆทีเขาถึงจะมีการพูดออกมา หรือว่าอาจจะมีการให้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย นานๆที คนคนนี้นะคะ Getting to know each other การทะเลาะกันในครั้งนี้ การไม่เข้าใจกันในครั้งนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณสองคนได้รู้จักจุดยืนของกันและกันมากขึ้นนะคะ มันเป็นการที่ปูพื้นฐานทำให้คุณสองคนเนี่ยอยู่กันได้แบบที่มันมีพื้นฐานที่มันแข็งแกร่งมากพอในอนาคตอะ คือตอนเนี้ยเรามองว่าต่อให้คุณรู้จักกัน แต่มันก็ไม่ถูกมุมนะคะ คุณยังไม่ได้รู้จักกันมากพอถึงขั้นที่ว่า คุณรู้สึกว่าแค่มองตาก็เข้าใจได้แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไง ในตอนนี้การทะเลาะกันของคุณจะทำให้คุณสามารถเข้าใกล้กันมากขึ้น เข้าใจกันและกันมากขึ้น Retreat ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณสองคนจะได้กลับมาดีกัน และจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน ทดแทนช่วงเวลาที่ต้องอยู่ห่างกันไปนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าทะเลาะกันอยู่ ยังไงก็จะได้กลับมาคุยกันเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบ general ไม่สามารถที่จะไปตรงกับชีวิตของคุณได้แบบเต็ม 100% อยู่แล้ว ยังไงก็ใช้สติให้มากๆนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ